สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ โดยวันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณนิติการกำลังวันครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ อิสราเอลเปิดฉากปฏิบัติการรอบโรงพยาบาลกาซาซิตี้อีกครั้ง นานาชาติเสียงแตกหลัง ‘ปูติน’ ครองอำนาจต่ออีก หก ปี ไบเดนแสดงอารมณ์ขันเสียดสีอายุทรัมป์ และเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธขณะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเยือนกรุงโซล ส่วนจีนออกมาเตือนประชาชนของตนในสิงคโปร์อย่าเล่นการพนัน และเสริมข่าววันนี้นะครับ ไบเดนทรัมป์ผู้นำสหรัฐคนไหนโดนใจชาวแดนมังกร และส่งท้ายวันนี้ ผลวิจัยเตือนมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในอาคารย่ำแย่กว่ากลางแจ้งจริงหรือไม่ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับ เริ่มต้นนะครับ ไปดูสถานการณ์ที่ฉนวนกาซากันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างคุณนิติการ
ค่ะทางกองทัพอิสราเอลนะคะเปิดเผยในวันจันทร์ค่ะว่าได้ทำปฏิบัติการทางทหารที่โรงพยาบาลชีฟาในกาซาซิตี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประชาคมโลกก็จับตาอย่างใกล้ชิดนะคะหลังจากกองทัพอิสราเอลได้ส่งกำลังบุกค้นไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะโดยพลเรือตรีแดเนียลฮาการีโฆษกกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุในแถลงการว่ากองทัพอิสราเอลดำเนินปฏิบัติการเมื่อวันจันทร์เพราะเจ้าหน้าที่อาวุโสของฮามาสใช้โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นฐานบัญชาการโจมตีอิสราเอล ด้านทางพลเรือตรีฮาการีได้กล่าวว่าเราจะทำปฏิบัติการนี้ด้วยความระมัดระวังพร้อมๆกับทำให้มั่นใจว่าโรงพยาบาลจะยังคงทำหน้าที่สำคัญของตนต่อไปได้ พยานรายงานว่ามีการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่รอบๆโรงพยาบาลแห่งนี้ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาทั้งยังมีผู้พบเห็นรถถังอิสราเอลในบริเวณดังกล่าวด้วย ทางโจเซฟบอเรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปได้เปิดเผยในวันจันทร์ว่าอิสราเอลกำลังจุดชนวนความอดอยากรุนแรงในกาซาและกำลังใช้ภาวะความหิวโหยเป็นอาวุธทำสงคราม บอเรลยังกล่าวในการแถลงข่าวกรณีความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำหรับกาซาในกรุงบรัสเซลส์ด้วยว่าในกาซาเราไม่ได้ใกล้แค่ใกล้จะตกอยู่ในภาวะภาวะอดอยากรุนแรง แต่เราประสบภาวะอดอยากรุนแรงที่ผลกระทบประชาที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนนับพันนับพันคนนะคะ ทางอิสราเอลแคสรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลได้กล่าวว่ารัฐบาลเทลอาวีฟอนุญาตให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจำนวนมากให้เข้าไปยังกาซาทั้งทางภาคพื้นดินทางอากาศและทะเล เพื่อให้ใครก็ได้ที่ยินดีจะช่วย พร้อมกล่าวหานักรบกลุ่มฮามาสว่าใช้ความรุนแรงก่อกวนขบวนขนส่งความช่วยเหลือค่ะ กลุ่มความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่างๆ มักพูดถึงความท้าทายทั้งหลายในการนำความช่วยเหลือเข้าไปในกาซา ซึ่งยังมีการปิดกั้นโดยอิสราเอลและไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ภายในกาซาได้เนื่องจากความขัดแย้งที่ยังดำเนินอยู่ในขณะนี้ค่ะคุณนพรัตน์
ครับจากที่ตะวันออกกลางนะครับไปต่อที่ยุโรปครับกองทัพยูเครนเปิดเผยในวันจันทร์ว่าในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาสามารถยิงโดรน สิบเจ็ด ลำจากทั้งหมด ยี่สิบสอง ลำที่รัสเซียส่งเข้ามาโจมตีเป้าหมายต่างๆทั่วประเทศเช่นเขตปกครองเคียฟและดนีโปรเปตรอฟส์นะครับ โดยกองทัพอากาศยูเครนกล่าวว่าในบรรดาอากาศยานที่รัสเซียส่งมาโจมตีนั้นยังมีขีปนาวุธอีกห้าลำที่ต้องการสร้างความเสียหายต่อเขตปกครองคาร์คิฟที่อยู่ติดแนวชายแดนรัสเซียยูเครนด้วยนอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธอีกสองลำที่พุ่งเป้าไปที่เขตปกครองซูมีบริเวณใกล้กัน เซอร์ฮีไลแซกผู้ว่าการของดนีโปรเปตรอฟส์กล่าวว่าเศษซากโดรนกระจายตกลงบนหลังคาของอาคารที่อยู่อาศัยแห่งหนึ่งและทำให้เกิดเพลิงไหม้ ในส่วนอื่นๆของประเทศนะครับมีรายงานความเสียหายต่ออาคารที่อยู่อาศัยและเขตอุตสาหกรรมด้วย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของ ยูเครนกล่าวในวันอาทิตย์นะครับว่ากองกำลังของตนได้เปรียบ ในสมรภูมิรบกับยูเครนและอาจมีความจำเป็นที่จะสร้างแนวกันชนในฝั่งยูเครนเพื่อป้องกันการโจมตีเข้ามาในรัสเซีย เมื่อวันอาทิตย์รัสเซียสรุปผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งปูตินได้รับชัยชนะแต่เป็นการเลือกตั้งที่ถูกหลายประเทศตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือ ในส่วนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูเอ่อวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับกล่าวในวันอาทิตย์ว่าทุกสิ่งที่รัสเซียกระทำต่อพื้นที่ซึ่งถูกควบคุมในยูเครนถือเป็นอาชญากรรม และกล่าวว่ามันต้องมีการลงโทษกลับอย่างยุติธรรมต่อทุกอย่างที่ฆาตกรรัสเซียกระทำในสงครามครั้งนี้และต่ออำนาจตลอดชีวิตของปูติน ก่อนหน้านี้สื่อต่างประเทศรายงานว่าการโจมตีโดยโดรนจากยูเครนสร้างความเสียหายต่อโรงกลั่นน้ำมันรัสเซียขณะที่ วี โอ เอ ยังไม่สามารถยืนยันข้อมูลเรื่องการโจมตีด้วยโดรนกันไปมาระหว่างทั้งสองฝ่ายได้ครับคุณนิติการ
ค่ะขยับมาที่การเลือกตั้งรัสเซียนะคะซึ่งผลการเลือกตั้งที่มีออกมาก็จบลงด้วยชัยชนะอย่างถล่มทลายของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะคะซึ่งตามมาซึ่งทัศนะที่แตกต่างกันของประชาคมโลกค่ะ โดยในวันจันทร์รัฐมนตรีต่างประเทศของชาติสมาชิกสหภาพยุโรปได้กล่าวก่อนการประชุมในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมว่าผลการเลือกตั้งในรัสเซียนั้นเป็นการจัดฉากก่อนที่จะประชุมข้อตกลงคว่ำบาตรผู้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตและปฏิบัติอย่างมิชอบต่ออเล็กเซย์ นาวาลนีแกนนำฝ่ายต่อต้านรัฐบาลรัสเซียที่เสียชีวิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางอันนาเลนาแบบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งเยอรมนีก็กล่าวที่กรุงบรัสเซลส์ด้วยว่าการเลือกตั้งของรัสเซียเป็นการเลือกตั้งโดยไม่มีทางเลือกขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสสเตฟานเซจอเน่ได้กล่าวว่ารัฐบาลกรุงปารีสรับรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางการเลือกตั้งเพื่อล้อเลียนการรุกรานยูเครนที่รัสเซียเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารค่ะ ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษเดวิดผลการเลือกตั้งแสดงให้เห็นถึงเบื้องลึกการกดขี่ในรัสเซียโดยระบุว่าปูตินกำจัดศัตรูทางการเมืองควบคุมสื่อและมอบมงกุฎผู้ชนะให้ตัวเองนี่ไม่ใช่ประชาธิปไตย ฝั่งประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนก็กล่าวว่าการเลือกตั้งของรัสเซียนั้นไม่มีความชอบธรรมและเป็นที่ชัดเจนของคนทั้งโลกว่าปูตินกระหายอำนาจและทำทุกอย่างเพื่อมีอำนาจตลอดไปส่วนโฆษกทำเนียบขาวกล่าวในวันอาทิตย์ค่ะว่าการเลือกตั้งของรัสเซียนั้นไม่เสรีและไม่เป็นธรรมอย่างชัดเจนขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนั้นยังไม่มีความเห็นในเรื่องนี้เมื่อรอยเตอร์เผยแพร่รายงานออกมาค่ะคุณนพรัตน์
ครับด้านรัฐบาลเครมลินครับออกมาปฏิเสธข้อวิจารณ์ทั้งหลายและกล่าวว่าผลโหวตเลือกปูตินที่สูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นต่อปูตินอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประชาชนรัสเซียครับอย่างไรก็ตามชาติพันธมิตรของรัสเซียก็มีท่าทีแตกต่างออกไปนะครับโดยสำนักข่าวซินหัวของรัฐบาลจีนรายงานว่าสีจิ้นผิงผู้นำสูงสุดของจีนแสดงความยินดีกับปูตินและเชื่อว่า ภายใต้การนำของปูตินรัสเซียจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมในด้านการพัฒนาและการสร้างชาติ สีจิ้นผิงยังกล่าวด้วยว่ารัฐบาลปักกิ่งจะคงไว้ซึ่งช่องทางการสื่อสารที่ใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนอย่างไม่มีขีดจำกัดที่ตกลงกันไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนสงครามในยูเครนจะเริ่มต้นครับ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียกล่าวว่ารัฐบาลนิวเดลีคาดหวังที่จะเสริมสร้างหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่พิเศษและคงทนกับรัฐบาลกรุงมอสโก ทั้งนี้จีนและอินเดียต่างเป็นสมาชิกกลุ่ม บริกส์ ซึ่งเป็นการรวมตัวของชาติเศรษฐกิจกำลังพัฒนาเพื่อแข่งขันทางเศรษฐกิจกับสหรัฐที่มีรัสเซียร่วมอยู่ด้วยนะครับ ส่วนคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือและประธานาธิบดีอิบราฮิมราอิซีแห่งอิหร่านต่างกล่าวแสดงความยินดีต่อปูตินและเน้นย้ำถึงความต้องการที่จะขยายความร่วมมือทวิภาคีกับรัสเซียด้วย ในทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นภูมิภาคที่ชาติตะวันตกพยายามเอาชนะรัสเซียในทางการทูตก็มีสื่อในบางประเทศที่มองว่าชัยชนะของปูตินจะเป็นปัจจัยเสริมสร้างสถานภาพของประเทศบูกินาฟาโซ มาลีและไนเจอร์ที่การทำรัฐประหารยึดอำนาจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้สามประเทศนี้มีความใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้นขณะที่ห่างเหินออกจากสหรัฐและฝรั่งเศสด้วยครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันนะครับยังมีประเด็นข่าวสารอื่นๆน่าสนใจรออยู่ครับ กลับมาที่สหรัฐนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวที่งานเลี้ยงในกรุงวอชิงตันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าหลังจากพรรคเดโมแครตและพรรคริพับลิกันได้ว่าที่คู่ท้าชิงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปลายปีนี้แล้ว มีคนหนึ่งที่แก่เกินไปและมีสภาพจิตใจที่ไม่เหมาะสมจะเป็นผู้นำประเทศ พร้อมกล่าวว่าส่วนอีกคนนั้นคือผมเองครับ การเหน็บแนมอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนของพรรคริพับลิกันครั้งนี้เกิดขึ้นที่งานเลี้ยงอาหารค่ำ Gridiron Club and Foundation Dinner โดยสำนักข่าว เอ พี ระบุว่าไบเดนพยายามเบี่ยงความสนใจต่อเสียงวิจารณ์ที่ว่าเขามีความจำที่เลือนลางและดูอาจจะสับสนนะครับ ไบเดนชี้ผู้ร่วมงานเห็นถึงเหตุการณ์ที่ทรัมป์ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีก็มีอาการสับสนหรือว่าพูดผิดเช่นกัน โดยผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันในวัย แปดสิบเอ็ด ปีกล่าวว่าอย่าไปบอกเขานะเขาคิดว่าตัวเองกำลังแข่งกับบารักโอบามานั่นเป็นสิ่งที่เขาพูดออกไปนะครับคุณนิติการ
ค่ะ ทั้งนี้งานเลี้ยง Gridiron Club and Foundation Dinner มีมายาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะคะ โดยครั้งล่าสุดนี้ก็เป็นปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ไบเดนไปร่วมงานเลี้ยงนี้ ซึ่งเป็นปีที่เขาจะลงเลือกตั้งแข่งเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยกับทรัมป์ โดยเป็นการขับเคี่ยวของทั้งสองที่ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแรงแล้วนะคะหลังจากปล่อยมุกเสียดสีทรัมป์เรื่องอายุค่ะ ทางไบเดนก็กล่าวว่าเขาเห็นถึงภัยคุกคามที่แท้จริงต่อประชาธิปไตย หากทรัมป์ผู้ซึ่งยังคงอ้างอย่างผิดๆว่าถูกขโมยการเลือกตั้งกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่ง สุนทรพจน์ของผู้นำสหรัฐสะท้อนแนวทางหาเสียงของทีมไบเดนนะคะที่ออกมาวิจารณ์ทรัมป์และว่าทรัมป์อ่อนข้อเกินไปให้กับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินโดยไบเดนก็กล่าวว่าเราอยู่ในช่วงที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยประชาธิปไตยและเสรีภาพกำลังถูกโจมตีอย่างแท้จริง และว่าปูตินกำลังเดินหน้าบุกยุโรป ผู้นำคนก่อนผมยอมต่อปูติน และพูดกับเขาว่าทำอะไรก็ตามที่คุณอยากทำเลย ไบเดนกล่าวปิดงานด้วยการเอ่ยถึงความสำคัญของสื่อเสรีด้วยนะคะ โดยได้กล่าวว่าแม้ตนเองจะไม่ได้เห็นด้วยกับทุกสิ่งที่สื่อรายงาน แต่ก็เข้าใจถึงความจำเป็นของการรายงานข่าวและบอกว่ายังคงทำงานเพื่อให้นักข่าวอเมริกันสองคนได้กลับบ้าน นั่นก็คืออีวานเกอร์โควิช ซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ในรัสเซีย และออสตินไทส์ซึ่งหายตัวไปขณะทำงานในซีเรียค่ะ โดยงานเลี้ยงนี้นะคะ จัดขึ้นที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทค่ะ แล้วก็ไม่ได้เปิดให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอแต่อย่างใดนะคะ
ครับ ขณะเดียวกันนะครับทนายความของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยในวันจันทร์ว่าอดีตผู้นำสหรัฐรายนี้ยังไม่สามารถหาเงินสดหรือหลักค้ำประกันมูลค่า สี่ ร้อยห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ เพื่อมาใช้เปิดทางในการยื่นอุทธรณ์ต่อคำพิพากษาลงโทษในคดีฉ้อโกงเมื่อไม่นานมานี้ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ ในเวลานี้ทรัมป์ต้องหาเงินสดมาจ่ายหรือวางหลักประกันมูลค่าดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดการอายัดทรัพย์ระหว่างที่เดินหน้ายื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของตุลาการอาร์เธอร์ เอนโกรอนเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่สั่งให้อดีตประธานาธิบดีสหรัฐและจำเลยทั้งหลายร่วมทั้งกันชำระเงินจำนวน สี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์พร้อมดอกเบี้ยเนื่องจากกระทำความผิดในการแจ้งมูลค่าสินทรัพย์ของตนไม่ตรงความจริงเพื่อหลอกลวงสถาบันการเงินและบริษัทประกันครับ ในเอกสารที่ยื่นต่อศาลในวันจันทร์ทนายของทรัมป์ร้องขอให้ศาลอุทธรณ์ของรัฐนิวยอร์กเลื่อนการบังคับใช้คำพิพากษาดังกล่าวไปก่อนครับโดยอ้างว่าจำนวนเงินที่ว่านั้นสูงเกินจริงไปพร้อมกล่าวว่าจำเลยได้ติดต่อบริษัทที่ให้บริการค้ำประกันหรือว่า Surety Company ราว สามสิบ แห่งเพื่อมาใช้ในการวางหลักประกันอยู่ทนายความของทรัมป์ยังระบุด้วยว่าการบังคับให้มีการวางหลักประกันในระดับที่เป็นไปไม่ได้นี้ ต่างกับ ดังเงื่อนไขเพื่อให้เกิดการยื่นอุทธรณ์ได้มีแต่จะสร้างความเจ็บปวดที่เยียวยาไม่ได้ให้กับจำเลยทั้งหมดทั้งยังมีการต่อรองให้ลดมูลค่าหลักประกันให้เหลือหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์แทนด้วยนะครับ หากทรัมป์ยื่นอุทธรณ์และแพ้และไม่สามารถหาเงินมาชำระได้บริษัทค้ำประกันเหล่านั้นที่ยอมเซ็นรับรองให้ก็จะต้องรับภาระชำระเงินค่าปรับทั้งหมดแทน ทั้งนี้อดีตผู้นำสหรัฐรายนี้ปฏิเสธว่าไม่ทำความผิดดังที่ศาลตัดสินในคดีที่อัยการรัฐนิวยอร์กเลทิเชียเจมส์เป็นผู้ยื่นฟ้องต่อศาลระดับรัฐของนิวยอร์กในนครแมนฮัตตันนะครับและเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองทรัมป์ก็เพิ่งวางเงินค้ำประกันจำนวน เก้าสิบเอ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์ซึ่งครอบคลุมคำสั่งลงโทษมูลค่า แปดสิบสามจุดสาม ล้านดอลลาร์ในคดีหมิ่นประมาทที่ต้องจ่ายให้กับคู่กรณีซึ่งคือ อีจีน แคโรลเนื่องจากทรัมป์เรียกนักเขียนชาวอเมริกันผู้นี้ว่าเป็นคนโกหกที่ออกมากล่าวหาตนว่าข่มขืนเธอเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ มาถึงเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยทั้งประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่างประกาศว่าจะมีท่าทีแข็งกร้าวต่อจีน ในทางกลับกันชาวจีนมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเมืองของสหรัฐคุณนิติการกำลังวันมีรายงานของผู้สื่อข่าว วี โอ เอ วิลเลียมแกโลที่พูดคุยกับชาวจีนในนครปักกิ่งที่กรุงปักกิ่งนะครับเกี่ยวกับความคิดเห็นต่อสองผู้ท้าชิงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐมานำเสนอครับ
ค่ะความสัมพันธ์จีนสหรัฐนั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่มีความสำคัญที่สุดในโลกนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ก็เป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดมากที่สุดในโลกด้วยเช่นกันนะคะ และเมื่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนั้นใกล้เข้ามาทุกขณะค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจนี้ก็ยิ่งตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่เกิดขึ้นในมุมมองของจีนนะคะ วี โอ เอ เดินทางไปที่กรุงปักกิ่งค่ะเพื่อที่จะสอบถามทัศนะของชาวกรุงปักกิ่งเกี่ยวกับตัวผู้ท้าชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้ โดยถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะคะที่ทีมงาน วี โอ เอ ได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำข่าวในประเทศจีน เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวของ วี โอ เอ นั้นไม่สามารถได้รับวีซ่าไปรายงานข่าวสารที่จีนได้เนื่องจากการควบคุมช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงความตึงเครียดของความสัมพันธ์สหรัฐจีนไปฟังทัศนะของคนจีนกันค่ะ
唉，什么怎么说呢？我肯定还是基于对我们自己国家的一个想法吧，就是我觉得他俩不管哪个上来，
ซุนหญิงชาวกรุงปักกิ่งถึงกับถอนหายใจนะคะก่อนจะเผยมุมมองเกี่ยวกับสองผู้สมัครชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐเธอบอกว่าพอคิดถึงประเทศตัวเองแล้วใครก็ตามที่ชนะเลือกตั้งมาก็คงไม่ดีสำหรับเราทั้งนั้นค่ะ
对我们国内都不太好。
从一个中国普通的一个呃，就学生的这个立场来说的话，我比较喜欢是Trump。
ส่วนอาลันชาวกรุงปักกิ่งอีกคนนะคะบอกกับ วี โอเอ ค่ะว่าพูดในทัศนะในฐานะนักศึกษาจีนธรรมดาคนหนึ่งผมชอบทรัมป์มากกว่าแม้ว่าเขาจะดูเวอร์วังไปหน่อยแต่อย่างน้อยเขาก็กำลังทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อประเทศชาติของเขาเอง นโยบายเกี่ยวกับจีนของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ค่ะโดยใช้เป็นการผสมผสานสูตรการโจมตีอย่างรุนแรงและการทูตระดับส่วนตัวใกล้ชิดเป็นเดิมพันค่ะ
Now, there was a lot of friction between the United States and China, and now it's a love fest.
โดยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เคยกล่าวนะคะว่าคุณรู้ไหมมีความขัดแย้งมากมายระหว่างสหรัฐและจีนและตอนนี้มันกลายเป็นความสัมพันธ์อันชื่นมื่นไปแล้วค่ะผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ที่ลงพื้นที่ในกรุงปักกิ่งนะคะรายงานด้วยค่ะว่าที่จีนตอนนี้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีชื่อเล่นที่น่าสนใจในภาษาจีนซึ่งแปลว่าสหายสร้างชาตินะคะว่ากันง่ายๆก็คือทรัมป์เป็นฝ่ายที่ช่วยเหลือจีนด้วยการทำลายภาพลักษณ์ของสหรัฐในเวทีโลกค่ะ
就是就比较有意思，就 好多 莫名其妙的符合了我们 的一些。
It's interesting, many things he does somehow actually do align with China's.
แถวห นึ่งในชาวจีนที่กรุงปักกิ่งบอกกับ วี โอ เอ นะคะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างที่เขาดูเหมือนจะที่เขาทำดูเหมือนจะตรงกับผลประโยชน์ของจีนซะด้วย
还很做事很很直，很什么很直，说来直来直去嘛，说话有的时候
ส่วนหวงนะคะชาวกรุงปักกิ่งอีกรายก็บอกว่าเขาแค่เป็นคนตรงไปตรงมาและบางครั้งเขาก็ทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปในรูปแบบที่มีจุดประสงค์ที่จะช่วยเหลือจีนค่ะอย่างไรก็ตามในยุคของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะมีการบังคับใช้มาตรการกำแพงภาษีที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีนเขามีความสัมพันธ์อันตึงเครียดกับพันธมิตรสหรัฐอยู่หลายประเทศรวมถึงการประกาศถอนตัวสหรัฐออกจากการเป็นสมาชิกหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์หลายองค์กรระหว่างประเทศที่สหรัฐเป็นแกนนำค่ะขณะที่ประธานาธิบดีไบเดนนั้นได้เข้ามาเสริมสร้างความสัมพันธ์กับพันธมิตรสหรัฐให้แน่นแฟ้นขึ้นโดยเฉพาะในเอเชียซึ่งสั่นคลอนรัฐบาลกรุงปักกิ่งค่ะ
在客观上有些时候能就帮助中国的。
He does uh, uh, present more, uh, more traditional U S approach. I mean, he uh, emphasizes allies. He, he, he pushed
หวัง หุยเหยาประธานองค์กรคลังสมอง
ideological uh,
Center for China and Globalization กล่าวว่า เขาแสดงท่าทีที่เป็นวิถีดั้งเดิมมากกว่า เขาเน้นให้ความสำคัญกับพันธมิตร และผลักดันค่านิยมด้านอุดมการณ์ เขาทำแม้กระทั่งจัดการประชุมสุดยอดด้านประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านระบอบเผด็จการ แม้จะมีความตึงเครียดด้านความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนอยู่ แต่ในยุคของประธานาธิบดีไบเดนก็มีความพยายามรักษาเสถียรภาพด้านความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจมาโดยตลอด ซึ่งเป็นพัฒนาการที่ชาวจีนจำนวนมากรู้สึกยินดีค่ะ
Don't want to see a, a downward spiral, you know, like we used to have, because if that happens, that could be very dangerous uh, for not only U S and China, but for the world.
หวัง เสริมว่าผม ไม่ต้องการจะเห็นความสัมพันธ์อันดิ่งเหวเหมือนที่เคยเป็น เพราะหากมันเกิดขึ้น อาจเป็นอันตรายอย่างยิ่งไม่เพียงแต่กับสหรัฐและจีนแต่กับทั้งโลกค่ะ ซึ่งระหว่างที่การเลือกตั้งสหรัฐใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ความไม่แน่นอนระหว่างความสัมพันธ์ของสองมหาอำนาจนั้น ก็ยังคงมีอีกมากมายที่รออยู่ข้างหน้าค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการพูดถึงจีนนะครับสถานทูตจีนในสิงคโปร์เพิ่งออกมาเตือนประชาชนของตนในวันจันทร์นะครับว่าอย่าเล่นการพนันใดๆก็ตามเพราะสิ่งนั้นขัดกับกฎหมายของจีนครับโดยคำเตือนดังกล่าวมีออกมาขณะที่รัฐบาลกรุงปักกิ่งยกระดับการปราบปรามชาวจีนที่เล่นการพนันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งครับ ในแถลงการดังกล่าวสถานทูตออกคำเตือนต่อชาวจีนส่วนใหญ่ในสิงคโปร์เพื่อให้รับรู้ถึงกฎหมายจีนและให้หลีกเลี่ยงการพนัน ทั้งนี้สิงคโปร์ก็มีบ่อนคาสิโนสองแห่งนะครับโดยหนึ่งแห่งบริหารโดยบริษัท Las Vegas Sands แถลงการของสถานทูตจีนระบุด้วยว่าแม้ว่าคาสิโนในต่างประเทศจะเปิดดำเนินการอย่างถูกกฎหมายการพนันข้ามพรมแดนโดยชาวจีนจะถูกต้องสงสัยว่าฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศเรา โดยจีนนะครับเคยออกคำเตือนลักษณะนี้ในหลายประเทศมาแล้วเช่นในเกาหลีใต้และศรีลังกาครับ สถานทูตจีนกล่าวด้วยว่าการพนันข้ามพรมแดนยังอาจนำมาซึ่งความเสี่ยงเช่นการฉ้อโกงฟอกเงินลักพาตัวการค้าและการลักลอบขนย้ายสินค้าผิดกฎหมายครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจีนและฟิลิปปินส์เพิ่งร่วมกันส่งกลับชาวจีนกว่า สี่สิบ คนที่เกี่ยวข้องกับการพนันในต่างประเทศโดยอ้างอิงจากข้อมูลของแถลงการสถานทูตจีนที่ฟิลิปปินส์นะครับนอกจากนี้รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนและเวียดนามก็เพิ่งตกลงที่จะเพิ่มความร่วมมือในการบังคับใช้กฎหมายและลงนามในเอกสารความเข้าใจร่วมกันเพื่อสานต่องานปราบปรามการพนันข้ามพรมแดนด้วย และในวันจันทร์นะครับสถานทูตที่จีนที่สิงคโปร์กล่าวว่ากระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนได้เปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้งเบาะแสเรื่องการพนันออนไลน์และการพนันข้ามชาติอีกด้วยนะครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดของเราได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และอย่าลืม follow เรานะครับที่ Facebook Instagram แล้วก็ X วี โอ เอ Thai รวมทั้ง Subscribe YouTube วี โอ เอ Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify นะครับ ยังมีประเด็นกรุ่นๆกันที่เอเชียมาฝากอีกเรื่องใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะไปที่เกาหลีเหนือนะคะยิงขีปนาวุธนำวิถีพิสัยใกล้เข้าไปในทะเลเมื่อวันจันทร์นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสองเดือนแล้วขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนร่วมการประชุมเพื่อความก้าวหน้าของประชาธิปไตยที่กรุงโซลซึ่งทางผู้นำเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพนะคะโดยกองทัพเกาหลีใต้ระบุว่าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้หลายลูกเป็นระยะทางประมาณสามร้อยกิโลเมตรในช่วงเช้าจากกรุงเปียงยางนะคะโดยจรวดเหล่านั้นตกลงในทะเลตะวันออกเกาหลีใต้ประณามการกระทำดังกล่าวของรัฐบาลเปียงยางและว่าเป็นการยั่วยุอย่างชัดเจนและได้แชร์ข้อมูลกับสหรัฐและญี่ปุ่นแล้วฝั่งกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นระบุว่าขีปนาวุธสามลูกที่ยิงออกมาเดินทางได้ไกลสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรด้วยความสูงสูงสุดห้าสิบกิโลเมตร นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นประณามการยิงขีปนาวุธครั้งนี้และว่ารัฐบาลเปียงยางละเมิดมติของสหประชาชาติและว่าการกระทำของเกาหลีเหนือระลอกนี้คุกคามสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาครวมถึงประชาคมโลกและไม่สามารถยอมรับได้ในวันจันทร์รัฐมนตรีบลิงเคนของสหรัฐเข้าร่วมการประชุมสุดยอด Summit for Democracy วันแรกกับตัวแทนระดับสูงหลายประเทศนะคะและมีกำหนดพบกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซุกยอลและรัฐมนตรีต่างประเทศโชเตยูแห่งรัฐบาลกรุงโซลการประชุมนี้ก็เป็นความริเริ่มของประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนค่ะที่ต้องการให้มีการหารือแนวทางที่จะทำให้ประชาธิปไตยนั้นไม่เดินถอยหลังและรักษาแนวคิดเรื่องสิทธิและเสรีภาพทั่วโลกค่ะ
และก่อนจะไปติดตามรายงานพิเศษช่วงท้ายนะครับมาดูการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างครับวันนี้ก็เขียวยกแผงอีกวันนะครับโดยดาวโจนส์บวก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จุด เอส แอนด์ พี เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จุด NASDAQ พุ่งถึงเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสาม จุดครับส่วนราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสามดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับหนึ่งดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้าบาทเก้าสิบแปด สตางค์ครับ และมาส่งท้ายวันนี้นะครับปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศเป็นประเด็นร้อนที่ประชาชนทั่วโลกประสบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าคุณภาพอากาศภายในอาคารที่เราว่าดูแลความสะอาดอย่างดีแล้วอาจจะแย่กว่าภายนอกเสียด้วยซ้ำนะครับคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยมีรายละเอียดเรื่องนี้จากรอยเตอร์มานำเสนอครับ
บริษัทไดสันผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เปิดเผยข้อมูลที่จัดทำครั้งแรกจากโครงการข้อมูลคุณภาพอากาศที่เชื่อมต่อทั่วโลกของบริษัทไดสัน ซึ่งระบุว่าข้อมูลที่ได้รับจากการเชื่อมต่อกับเครื่องฟอกอากาศมากกว่า สองจุดห้า ล้านเครื่อง ชี้ให้เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วมลภาวะภายในบ้านมักที่จะเลวร้ายกว่ามลภาวะที่อยู่ภายนอกอาคารที่พักอาศัย การวิจัยพบว่าระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่พบภายในอาคารในทุกประเทศมีค่าเฉลี่ยต่อเดือนเกินกว่าตัวเลขที่ทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำให้สัมผัสได้ในระยะยาวเป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือนต่อปี
Air quality indoors is actually worse than air quality outdoors. That's true for eleven months of the year.
เคน อาร์มสตรอง หัวหน้าฝ่ายคุณภาพอากาศจากบริษัทไดสันให้สัมภาษณ์กับสำนัก
Pretty normal. So
ข่าวรอยเตอร์ว่าการที่
when you think about it,
คุณภาพอากาศภายในอาคารย่ำแย่กว่าคุณภาพอากาศภายนอกอาคารนั้นเป็นเรื่องจริงและเกิดขึ้นได้นานถึง
you spend
สิบเอ็ด เดือนต่อปีซึ่งถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกติ การศึกษาดังกล่าวได้มาจากการรวบรวมจุดข้อมูลหรือว่า Data Point มากกว่า ห้าแสนล้านจุดของผู้ใช้งานที่เชื่อมต่อเครื่องฟอกอากาศกับแอปพลิเคชัน My Dyson ในเกือบ สี่สิบ ประเทศทั่วโลกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ข้อมูลข้างต้นนะครับระบุถึงมลพิษ สอง ประเภท ได้แก่ พี เอ็ม สองจุดห้า และสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายหรือว่า วี โอ ซี โดย พี เอ็ม สองจุดห้า หมายถึงอนุภาคที่มีขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือว่าราว หนึ่งใน ยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผมมนุษย์ทั่วไป เป็นสิ่งที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น สามารถสูดดมเข้าไปได้ รวมถึงเป็นหัวข้อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และสุขภาพที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างแหล่งกำเนิดของ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเช่นการเผาไหม้ของการปรุงอาหารด้วยก๊าซหรือการใช้เตาฟืน สะเก็ดรังแคจากสัตว์เลี้ยง ขี้เถ้าและฝุ่น สำหรับสารอินทรีย์ระเหยคือสารมลพิษจากก๊าซซึ่งรวมถึงก๊าซเบนซีนและก๊าซฟอร์มาลดีไฮด์ที่ถูกปล่อยออกมาจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์อย่างเช่นการทำความสะอาดภายในบ้านหรือการปรุงอาหารด้วยก๊าซการใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายสเปรย์ฉีดร่างกายเทียนเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน โซฟีริงนักวิจัยด้านคุณภาพอากาศจากมหาวิทยาลัยแห่งพอร์ตสมัธประเทศอังกฤษที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการวิจัยนี้กล่าวว่าผู้คนอาจจะค่อนข้างประหลาดใจกับแหล่งที่มาของมลพิษทางอากาศภายในอาคาร
Yeah, people might be quite surprised at the sources of indoor air pollution. Cooking can be a major source of it. Um, it
ริงยังเล่าว่าถ้าคุณนั่งอยู่บนโซฟา
particles can get stuck in our carpets, so when we're walking over our carpets or moving indoors, slightly less.
อนุภาคฝุ่น ละอองก็จะฟุ้งกระจายและคุณนั่งดูทีวีที่รายล้อมไปด้วยพวกมันแม้แต่เตียงนอนของเราอนุภาคเหล่านี้ก็ยังเกาะอยู่บนเตียงได้ดังนั้นหากเรา
Um, if you're exercising indoors, that particles.
พลิกตัวในตอนกลางคืนจะทำให้อนุภาคฝุ่นกระจายอีกครั้งและเราก็จะหายใจเอาพวกมันเข้าไปขณะที่หลับอยู่
If you're
ข้อมูลการศึกษาของประเทศส่วนใหญ่ชี้ว่าระดับของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่อาคารจะมีปริมาณสูงที่สุดในช่วงเย็นและกลางคืนขณะที่ผู้คนใช้ชีวิตภายในบ้านซึ่งสูงกว่าช่วงที่คนอยู่ในที่ทำงานหรือสถานศึกษา นอกจากนี้ข้อมูลยังทำให้ทราบว่าในเดือนกุมภาพันธ์ประเทศส่วนใหญ่จะประสบปัญหาความแตกต่างของปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ระหว่างพื้นที่ในอาคารและพื้นที่กลางแจ้ง ผู้เชี่ยวชาญเผยนะครับว่าการทำความสะอาดทั่วไปสามารถลดปริมาณฝุ่นละอองในที่พักของเราได้ แต่ริงนักวิจัยด้านคุณภาพอากาศย้ำเตือนเรื่องการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ โดยบอกว่าหากเราใช้สเปรย์ละอองลอย หรือว่าแอโรซอลสเปรย์ทำความสะอาด สิ่งนี้อาจไปเพิ่มปัญหาฝุ่นละออง อันเป็นส่วนประกอบของมลพิษทางอากาศให้กับสิ่งแวดล้อม ดังนั้นจึงควรระมัดระวังเกี่ยวกับการเลือกใช้สารเคมีในการทำความสะอาดที่พักอาศัยของเราด้วย ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับ คุณคมสันและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รัฐ คะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
แต่การใช้ชีวิตในบ้านก็ยังลำบากเลย่
ใช
ทำให้จินตนาการว่าแค่พลิกตัวก็อันตรายแล้วต้องใส่หน้ากากอนามัยนอนนิ่งๆเหรอคะ
เขาบอกทำความสะอาดดีๆไง
ยังจินตนาการไม่
ทำความสะอาดมาก
ครับ
ถูกเลย
เมื่อกี้เพิ่งคุยคุณคุณนิติการว่ามีแบบเครื่องดูดฝุ่นแบบใหม่ให้มาดูดเตียงอะไรนะ
ขึ้น ใช่ ช่วงนี้กำลังมีเทรนด์หนึ่งที่กระจายไปในอเมริกาที่เขาจะมีการใช้เครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กที่สามารถดูดฟูกต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าโซฟาต่างๆ เพราะว่าที่นี่ก็อินกับเฟอร์นิเจอร์ในลักษณะที่เป็นผ้าซะส่วนใหญ่นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่าเพื่อที่จะลดปริมาณฝุ่นในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าการทำความสะอาดบ่อยๆ ปัดกวาดเช็ดถูเป็นประจำเนี่ยก็ก็ถือว่าช่วยได้กลายเป็นว่าทำให้นึกถึงนึกย้อนถึงพฤติกรรมของที่บ้านว่าตื่นมาต้องกวาดบ้านถูบ้านตอนเช้านะเนี่ยก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์นะคะในการแก้ปัญหาเรื่องของ
อืม อืม
ค่ะ
มลพิษถ้าเราแก้จากข้างนอกไม่ได้แก้จากตัวเราไปในระดับหนึ่งก่อนก็แล้วกันเพื่อลดความรุนแรง
อืม
ค่ะ ต้องพกนอกจากพกโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วนะคุณนพรัตน์เรายังต้องพกเครื่องดูดฝุ่นติดตัว
ครับ อุ๊ยอย่าพูดนะครับ
เวลาไปนั่งที่ไหนก็ดูดดูดดูดเพื่อให้ปลอดภัย
คุณธีรรัตน์อย่าอย่าพูดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผม ผมผมพวกพสะอาดเวอร์อยู่คนเดียวนะฮะ
เดี๋ยวคุณนพรัตน์จะพกมาจริงๆ
ให้เช็ดให้ถูเนี่ยสนัดนะครับ <laughs> ใช้บริการได้
อ๋อค่ะเป็นงานถนัด
อืม
ดิฉันส่งเสริมสนับสนุนซะละ
อืม
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะมีวิถีชีวิตที่สามารถป้องกันตัวเองได้และทำให้คนรอบข้างปลอดภัยด้วย
ครับ อืม ครับ
ขอบคุณเรื่องราวที่น่าสนใจจาก วี โอ เอ ในเช้าวันนี้ค่ะคุณนพรัตน์คุณนิธิ